ท่านประธานที่เคารพครับผมวรศิษฎ์ เลียงประสิทธิ์ครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดสตูลพรรคภูมิใจไทยครับ ท่านประธานครับพี่น้องบางส่วนของหมู่สิบสองตำบลกำแพงอำเภอละงูจังหวัดสตูลครับ ประสบปัญหาไม่มีน้ำประปาใช้นะครับต้องเรียนกับท่านประธานครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางพื้นที่เลยครับที่ไม่มีน้ำประปาใช้ นะครับต้องขนน้ำต้องซื้อน้ำมาใช้กันเอง บางหลังเนี่ยต้องเสียเงินซื้อน้ำเนี่ยเดือนหนึ่งหลายพันบาทครับนะครับแต่ก็ต้องขอบคุณการประปาส่วนภูมิภาคนะครับที่ได้มีการขยายเขตน้ำประปาเข้ามาทำให้พี่น้องบางส่วนเนี่ยมีน้ำประปาใช้นะครับแต่ก็ยังมีพี่น้องบางกลุ่มครับที่ยังไม่สามารถใช้น้ำได้นะครับเนื่องจากอาศัยอยู่ในเขตพื้นที่ที่ถูกอ้างว่าเป็นป่าชายเลน นะครับทำให้การประปาส่วนภูมิภาคเนี่ยไม่สามารถที่จะขยายเขตเข้าไปในพื้นที่นั้นได้นะครับ ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลกำแพงเองก็ได้ทำเรื่องทำหนังสือขอผ่อนผันการใช้ประโยชน์ในพื้นที่ป่าชายเลนเนี่ยไปยังกระทรวงทรัพยากรธรรมชาตินะครับเพื่อที่จะให้การประปาเนี่ยสามารถที่จะขยายเขต เข้าไปให้พี่น้องประชาชนได้นะครับซึ่งก็ยื่นไปพักใหญ่ๆแล้วครับโดยปกติแล้วการยื่นในลักษณะนี้เนี่ยจะใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างที่จะนานนะครับผมจึงอยากจะฝากท่านประธานผ่านไปยังกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับว่าอยากจะให้มีการ เร่งรัดการพิจารณานะครับเพื่อที่จะเข้าไปแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนต่อไปนะครับนอกจากนี้ครับท่านประธานครับ ปัญหาพื้นที่ซับซ้อนระหว่างชาวบ้านนะครับและป่าชายเลน นะครับบางหลังคาเรือนเนี่ยนะครับจะไปขอ บ้านเลขที่แบบทั่วไปเนี่ยขอไม่ได้ นะครับก็ต้องใช้บ้านเลขที่แบบชั่วคราวไปก่อน พอใช้บ้านเลขที่แบบชั่วคราวเนี่ยการ จ่ายค่าไฟเนี่ย ก็ต้องจ่ายแพงกว่า คนปกติเขา นะครับเพราะฉะนั้นผมจึงอยากจะฝาก ท่านประธานนะครับผ่านไปยังกระทรวงทรัพยากรธรรมชาตินะครับว่าควรที่จะมีการแก้ปัญหาเรื่องพื้นที่ทับซ้อนนี่อย่างยั่งยืนและรวดเร็วนะครับเพราะว่าเป็นปัญหาทั่วทั้งจังหวัดสตูลครับขอบพระคุณครับ
ครับ